สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Network Society ค่ะ กับดิฉันอุศนีธนากรเมธารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ วันนี้ค่ะกิฟพาคุณผู้ชมนะคะมาที่นี่ค่ะ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ เขามีการจัดงานเนี่ยนะคะ Health Food and Ingredient Thailand ปีนี้ปี 2011 หรือว่า HFIT ค่ะ งานนี้นะคะเขาบอกว่ารวมสุดยอดอาหารสร้างสรรค์เพื่อสุขภาพ แล้วก็ส่วนผสมของอาหารไทยค่ะ ไว้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็มากันได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ากิฟจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ น่าสนใจมาก เขาบอกว่าอร่อยด้วย แล้วก็ได้สุขภาพดีด้วย ถือว่าเข้ากับกระแสนะคะ เรื่องของคนรักสุขภาพนั่นเองนะคะ นัดไว้แล้วค่ะอยู่ข้างในบ้านนิดนึงค่ะ เป็นอาหารที่มีสีเขียวสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในงานกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะถึงแล้วค่ะบูธเขียวๆสวยๆแบบนี้นะคะ อย่างที่ดิฉันบอกว่าอร่อยด้วย แล้วก็ได้สุขภาพดีด้วยนะคะ เป็นไงล่ะคะดูน่ากินมากๆ แต่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรผลิตภัณฑ์อะไร อันนี้ต้องไปพูดคุยกับผู้บริหารค่ะอยู่ข้างในแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะนี่นะคะ
ฮะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ฮะผมชื่อวินเทอร์นะครับ
ค่ะ
วินเนามสกุลชาววินเทอร์ชาวเป็นคนมาเลเซียนะครับ
โอ้ไม่น่าพูดไม่ค่อยชัดแล้วแต่ว่าพูดไทยชัดมากคุณวินเทอร์
ขอบคุณมากครับ เพราะว่าผมอยู่ที่เมืองไทยประมาณ8
ค่ะ
ปีแล้วนะครับ
โอ้โหเยี่ยมมากพูดไทยชัดมากเลยนะคะเห็นพอกิ๊บมาเห็นปุ๊บนะคะคุณวินเทอร์คือคุณดูน่ารับประทานมากและบูธโดดเด่นมากในงานนี้เขียวสวยงาม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะคุณวินเทอร์
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ wheatgrass นะครับ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าต้นข้าวสาลีนะครับ
ค่ะ ข้าวสาลี
ครับผม
อ๋อจริงๆในไทยเราก็มีปลูกเหมือนกันแต่อันนี้แตกต่างใช่ไหมคะ
มีครับ ใช่ครับ เพราะว่าของเราไม่ใช่ปลูกที่ฤดูร้อน เราปลูกที่ฤดูหนาว
ค่ะ อ๋อค่ะ
อยู่ที่ออสเตรเลียใต้
ค่ะลักษณะ
ที่เมืองไทยนี้ก็ไม่มีฤดูหนาว
ค่ะ ค่ะลักษณะอันนี้เป็นแบบจำลองจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคุณวินเทอร์
ครับ ใช่ถูกต้องนะครับ
อ๋อนี่คือต้นข้าวสาลีนะคะเขียวๆอย่างนี้ส่วนที่เอามารับประทานที่เอามาสกัดนี่คือเป็นส่วนใบหรือว่าส่วนไหนคะ
ถูกต้องนะครับ ก็ทั้งต้นนะครับ
ทั้งต้นเลย
ครับผมใช้รากด้วยนะครับ
อ๋อรากก็รับประทานได้
ถูกต้อง
ใบก็รับประทานได้
ถูกต้อง เพราะว่าเราปลูกที่ดินออร์แกนิก แล้วก็รากก็ทำความสะอาดง่ายๆ
ค่ะ
เราใช้วิธีโอโซนนะครับ
อย่างภาพที่เห็นคุณวินเทอร์แนะนำนิดนึงเนี่ยนะคะอย่างข้างหลังกิฟเองอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ครับ ครับ ใช่อันนี้เป็นทั้งซีรีส์ก็มีวิกผสม
ใช่ไหมคะ
wheatgrass นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมชาติ original นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ผสมผลไม้ ผลไม้ก็ออร์แกนิกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้เป็นคอลลาเจนผสมคอลลาเจนจากฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผสมคาเฟ่วิกัสคาเฟ่แล้วก็มีอันนี้ไฟเบอร์ด้วยนะครับ
ค่ะถือว่าโอ้มีหลากหลายนะแล้วก็มาสกัดเป็นนู่นเป็นนี่คือลักษณะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนผงนี้ใช่ไหมคะคุณวินเทอร์
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องนะครับต่อแก้วนี้มันต่อแก้วนี้ก็ใช้แค่ซองเดียวก็ชงได้แล้วนะครับ
อ๋อซองเดียวต่อหนึ่งแก้ว
ครับผมครับ
ชงยากไหม
ไม่ยากเลยใช้เขย่าก็ได้หรือแค่ชงแบบนี้แบบนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณวินเทอร์คะพูดแล้วอยากลองชิมแล้ว
ครับผม โอ้ได้ครับ
คือฟังแล้วแบบโอ๊ยน่ากินมากงั้นขอลองชิมก่อนแนะนำเป็นอะไรดี
ได้ครับได้ครับ ชอบหวานนะไม่หวานนะครับ
เอาหวานนิดนึงแล้วกัน
หวานนิดหนึ่งโอเคอันนี้เป็น fruity นะครับ
ตัวนี้เขาเรียกอะไร fruity แปลว่าเราเอาไอ้เจ้า
ครับผม
wheatgrass เนี่ยมาผสมอะไรตัวไหนคะ
ครับ ผสมอันนี้ผลไม้นะครับมีผลไม้แอปเปิลมีสับปะรดมี
อ๋อเป็นกล่องนี้
กีวีเหมือนกัน
กีวี คือแบบสรรพคุณเพียบเลย เอาเป็นว่าวันนี้โอ้โห อิ่มอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพคือทั้งอร่อยทั้งสุขภาพดีกับคุณวินเทอร์จากวินเทอร์
ครับ ครับ ครับ
Wheatgrass นะคะแบรนด์นี้นั่นเองนะคะ
ครับผมครับผม
ส่วนอย่างที่บอกคุณผู้ชมเรื่องของแฟรนไชส์อันนี้มีแน่นอนแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ ครับผมครับผม
นะคะมีการพูดคุยเรื่องของรายละเอียดเชิงลึกความเป็นมาของครัวคุณวินเทอร์เองว่าก่อนจะมาทำตัวนี้เนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ครับผม ครับผม
นะคะเรื่องของคนที่สนใจแฟรนไชส์เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะแต่วันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาแนะนำอาหารสุขภาพดีๆแล้วก็อร่อยมีประโยชน์ด้วย
ได้ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับผม
นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ